พี่น้องที่ เลี้ยงวัวมือใหม่นะครับ สามารถเอามาฉีดเองได้นะครับ เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องฉีดยา เอ ดี สาม อี นะครับ ซึ่งเป็นยา ใช้บำรุง ระบบสืบพันธุ์นะครับ ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์ม พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ สำหรับ พี่น้องที่ เลี้ยงวัวมือใหม่นะครับ ผมแนะนำนะครับให้เราศึกษาดู นะครับ เกี่ยวกับ ยานะครับ แล้วก็สามารถเอามาฉีดเองได้นะครับ เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องฉีดยา เอ ดี สาม อี นะครับ ซึ่งเป็นยา ใช้บำรุง ระบบสืบพันธุ์นะครับ นี่นะครับเป็นวัวแม่บล็อกของสุดาฟาร์มนะครับเขามีปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผสมพันธุ์ผสมเทียมครั้งหนึ่งแล้วไม่ติดนะครับ ผมก็เลยใช้นี่แหละครับ เอ ดี สาม อี นะครับ ฉีด ห้าซีซี นะครับ ตามคำแนะนำของ อาผู้เชี่ยวชาญที่ เคยเลี้ยงวัวนะครับ เราต้องช่วยเหลือตัวเอง ในส่วนที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องมาฉีดนะครับ รักษาระบบสืบพันธุ์ให้แม่วัวนะครับ ให้เขาขึ้นสัด ตามปกตินะครับ นี่แหละครับ อุปกรณ์ก็ยาตัวนี้นะครับ เอ ดี สาม อี นะครับ พี่น้อง ก็ก่อนใช้เรา อ่านสลากให้ชัดเจนก่อนนะครับ ปกติแล้วนะครับวัวนี้เขาเชื่องมากนะครับ แต่ผมก็มัด นะครับเพื่อ ความปลอดภัยนะครับ นี่แหละครับก็เป็นเข็มขนาดสิบซีซีนะครับ ห้าซีซี ก็เลยนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นวัวตัวใหญ่ นะครับพี่น้อง ก็ฉีดอยากจะแนะนำให้ฉีดตรง ต้นขาหน้านะครับ อืม พอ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  นี่แหละครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉีดเสร็จเราก็ ขี้ขี้ให้ยาเขาเดิน นี่แหละครับพี่น้อง ก็ฉีด ทั้งสองตัวแล้วนะครับ วันนี้วันที่สิบ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับพี่น้อง ก็ คอยดูว่า ระบบสืบพันธุ์ของเขาจะขึ้นสัดมาตามปกติหรือไม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์หากมีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ